สบายดีสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนมื้อนี้เดชก็สิมาแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับการตัดต่อวิดีโอ หรือคลิปต่างๆ ลงใน YouTube หรือว่าเฮ็ดเวียกต่างๆเนาะสำหรับเฮ็ดในโทรศัพท์เนาะที่ว่าแต่ละคนก็คือสิมีแอปที่ว่าเคยเฮ็ดผ่านมาแล้วเนาะแต่บางแอปมันก็สิมีว่าปัญหาใช้ยาก หรือว่ามันมีลายน้ำเนาะแต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิมาแนะนำแอปพลิเคชัน kinemaster ตัวที่บ่มีลายน้ำเนาะเป็นแอปพลิเคชันแบบโปรเนาะเป็นแอปเถื่อนว่าซั่นมันโหลดใน Play Store มันสิบ่มีเนาะและเดชสิปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะให้ทุกคนไปดาวน์โหลดมาเลย เมื่อเรากดเข้าลิงก์มันสิมีหน้าตาประมาณนี้เนาะให้ทุกคนกดไปที่ดาวน์โหลดเนาะคือสีฟ้านี่เนาะกดเข้ามา มันสิรอท่ามันเบิดหนึ่งเนาะแล้วมันสิเด้งขึ้นมาอีก นี่เนาะมันว่าไฟล์นี้มันอาจเป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณ คุณยังต้องการเก็บไฟล์ KineMaster ตัวนี้บ่เอากดตกลงเนาะ ตอนนี้มันก็ทำการดาวน์โหลดให้เราแล้วเนาะสำหรับใครที่ว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KineMaster มาแล้วตัวที่โหลดมานำ Play Store เนาะแนะนำให้ไปลบออกเนาะเพราะว่าสิติดตั้งแอปตัวนี้บ่ได้เนาะเพราะเป็นแอปตัวเดียวกันแต่ต่างแต่มันเป็นแอปโปรและแอปบ่โปรเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดชสิมาแนะนำอีกแอปพลิเคชันหนึ่งเนาะคือแอป YOUCUT เนาะใช้งานคือกันกับแอป KineMaster เนาะแต่ว่าตัวนี้ก็สิบ่มีลายน้ำคือกันเนาะให้เราไปดาวน์โหลดเลยเนาะใน Play Store เนาะสำหรับใครที่บ่อยากไปค้นหาหรือไปชอกหาเนาะเดชสิปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะให้ทุกคนไปดาวน์โหลดมาเลยได้ดาวน์โหลดแล้วแล้วก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยเนาะตอนนี้เราก็รอท่าให้แอป KineMaster ของเราโหลดเต็มกันเนาะ
เมื่อดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเนาะ ให้เรากดเข้าไอคอนแล้วมันก็สู่หน้าตาแบบนี้เนาะ ให้เราทำการติดตั้งเลยเนาะ
เราก็กดติดตั้งเลยเนาะตอนนี้มันกำลังติดตั้งเนาะมันค่อนข้างได้ใช้เวลาน้อยหนึ่งเนาะเพราะแอปพลิเคชันตัวนี้มันเป็นแอปพลิเคชันนอกเนาะที่เราโหลดมาจาก Google ตอนนี้เราก็ติดตั้งแล้วเนาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราก็กดเสร็จสิ้นเนาะจากนั้นมาเราก็สิเห็นแอปพลิเคชันนี้อยู่หน้าตาแบบนี้เนาะนี่นะ KineMaster ເຮົາກົดเริ่มต้นใช้งานเนาะ มันก็สิมีหน้าตาประมาณนี้ให้เรากดโค้ดเนาะปิดไปเลย แล้วเราก็กดเพิ่มวิดีโอเนาะ นี่เนาะ สมมุติค่อยตัวนี้เนาะ มันก็สิบ่มีลายน้ำเนาะ เห็นได้ว่ามันบ่มีลายน้ำเนาะแอปตัวนี้เนาะ ก็ให้เพื่อนๆลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ ว่ามันสิได้ผลบ่เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีประมาณนี้เนาะให้ทุกคนลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะ หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์แก่ทุกคนเนาะ สำหรับไผที่เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อไป และกดสั่นกระดิ่งเพื่อว่าสิบ่พลาดคลิปที่ข้อยสิมาสอนหยังและแนะนำหยังในคลิปต่อไปเนาะ